ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพ้อกันช่วงเช้านะครับ เช้าวันศุกร์นะครับ เมื่อวานนี้ตอนแลงก็เจอฝนกระหน่ำอย่างคักเลยครับ ลมก็แฮงครับ เช้านี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาตรวจสอบเบิ่ง แล้วก็เบิ่งผักหวานป่านะครับ ว่ามันแตกยอดหรือยังนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครับ เมื่อวานนี้เจอฝนอย่างคักเลยครับ เดี๋ยวบ่าวโชคเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ประมาณหกเจ็ดหลุม เมล็ดหลุดแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครับ มันก็จะช้าเร็วต่างกันนะครับ อันนี้ก็กำลังจะสลัดนะครับ นี่ครับ สลัดแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้สลัดเองนะครับ อาจจะช้าเร็วต่างกันครับ อันนี้ครับ เกิดแล้วนะครับนี่ นี่ครับ เป็นยอดแล้วครับ อันนี้ครับ เป็นยอดแล้วเด้ครับนี่ นี่ครับ เริ่มแล้วนะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ยาวแล้วครับนี่ นี่ครับ เริ่มเป็นใบแล้วครับ นี่ครับ ปาด อันนี้ครับพี่น้อง เบิ่งคักเลยครับ ต้นบักใหญ่เลยครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับเนี่ย หลุด โอเค หลุดแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ อีกหลุมหนึ่งครับพี่น้อง ครับ พาพี่น้องเบิ่งแบบใกล้ชิดเลยครับ อ่ะ อีกจักหลุมหนึ่งครับพี่น้อง สดๆ ครับ บ่ได้ปรุง บ่ได้แต่งเลย นี่ครับ เมล็ดก็เน่าแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็กำลังจะสลัดครับ อันนี้ก็กำลัง ครับ การปลูกผักหวานป่านะครับ ช่วงแรกนี่ต้องใจเย็นครับ กว่าจะแตกยอดนี่ครับ ผมว่าประมาณ 2 เดือนนะครับ กว่าจะเห็นยอดนะครับ ครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลาครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็เป็นที่น่าพอใจครับ คือตอนนี้เริ่มแตกยอดเกือบเบิดแล้วนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ